안녕สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีกันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเป็นอีเวนท์จี้ตัวละครนะคะ ช่วงนี้นะหมดวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ คลิปนี้ลงวันที่อ่าอ่ายี่สิบห้า ตอนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้านะคะทุกคน ไม่เป็นไรก็นะคะหมด ยี่สิบห้า ตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็จะเป็นจี้ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นจี้ตุ๊กตายุนลังนะคะ เออนึกว่าจะเป็นแบบเมืองแพงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นนะคะ เมื่อตกแลนด์มาร์ค สี่สิบห้า เรียกฝั่งตรงข้ามทั้งแถวมานะคะ หลังจากนั้นก็มีโอกาสสี่ขังกงฝ่ายตรงข้ามนะคะ เออเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ดึงมาขังกงนะคะ ถ้าไม่แสดงผลเติบโตอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เออ แค่นี้จบ มันเป็นจี้แลกแถวนะคะ หนึ่งทันกอย หนึ่งการทอยติดได้หนึ่งครั้งนะคะ ก็คือถ้าคุณจะดึงแถวมาแล้วก็ขังกงอันนี้ไม่ดีกว่าหรอ <laughs> อ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงนะ เอ๊ะ เออ เก้าสิบสี่เลยนะ อันเนี้ย อืม คือยังไงเอ่ย อันนี้น่าสงสัยจริงๆนะคะ <laughs> อันนี้จะทั้งแถวไง อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้ขังกงด้วย สี่สิบห้า อย่างน้อยนะ อย่างน้อยๆเลยนะ หกสิบห้า ยังโอเคอ่ะ สี่สิบห้า มันน้อยเกินไป เออ แต่ว่ามันมีขังกงมันเลยไง แต่ว่าอันนี้ก็ขังกงก็นะ นั่นแหละนะคะ ช่างมันเถอะนะคะ เราอย่าไปสนใจมันมากนะคะ จริงๆเพราะเราไม่ใช่จี้หลักที่เราจะมาหาในอีเวนต์นี้นะคะ อีเวนต์นี้นะคะ เราจะมาหาอ่ะบัตรราชาที่ถูกเนรเทศนะคะทุกคน ในที่สุดนางก็เลหลังนะคะ เออ ฉันก็อยากได้อยู่เหมือนกัน รู้สึกว่าทรงๆอยากได้ เอาไปให้แบบ เออ ตัวอื่นใช้เพราะการเคลื่อนย้ายมันค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้โอเค พูดทำตามเพลงเดี๋ยวเรามาเปิดของดองกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ทุกคน เออ ข้ามไปเลยระบบนี้ดีมาก ชอบระบบนี้มากนะคะ ทุกคน แล้วไม่รู้ว่าพวกนี้ตัวละครอะไรจะมาประจำเดือนจะมาเลยหรือเปล่า แต่ถ้ามาก็คงเป็นอาทิมิกับกร แต่ก็อาจจะไม่ทำ <laughs> เพราะว่าฉันอาจจะไม่ทำก็ได้อะไรอย่างนี้ อุ้ยได้ A บวกเลยเหรอ คุณพระอุ้ยนี่การกระต่ายฉันเจอสักที การกระต่ายใบที่เจ็ดฉันหาตั้งแต่ปีมาโวแล้วไม่เจอสักทีนะคะ เดี๋ยวมันอยู่ในนี้นี่เองนะคะ การ์ดกระต่าย อยู่ไหนละ ฉันก็ว่าอยู่ฉันจะได้แลกสักทีไหมการ์ดกระต่ายเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ โอ้ยได้แล้วทุกคนดูสิ เออ กดแลกเลยเดี๋ยวกดแลกเลยละกันเดี๋ยวลืมอ่า อันนี้ก่อน แล้วก็แลกด้วยอันนี้นะคะ ทุกคนได้อะไรคะ อีเวนต์นี้ฉันได้เกลด้านะจ๊ะ เออ ไหนดูหน่อยซิเราต้องหา อุ้ยอย่างละหนึ่งละ อุ้ยตอนนี้เราหาแบบ เอ่อ A บวกอีกเจ็ดชิ้นเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่ามันใช้สี่ สอง สี่ แปดใช่ไหมแปดนะคะ บัตรเชิญ อุ้ยเป็น S เราโตมาเป็น S เลยเหรอ เลิศมากนะคะ เออเริ่มเหรอ อันนี้ก็ดีนะ เอามาแก้มีเมียนนะ เออ ฉันก็ ก็ดีเหมือนกัน เออ อยากได้แบบหลุมดำเจาะฟองอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามุดหลุมเจาะฟองนี่คือเลิศมากเลยนะ <laughs> โอ้ อาจจะมีก็ได้นะคะ ประเทศไทยเราเป็นซี่ประดิษฐ์อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอัตราการ drop สักเล็กน้อยนะคะ มานานแล้วยังไม่ได้สุ่มสักทีนะคะ อ่า อัตราการสุ่มนะคะ อยู่ไหนละ อ่า A บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม โอ้ หนึ่งจุดสาม โอ้ ไม่ หนึ่งจุดสอง ดีนะเนี่ย สองจุดเก้า นะคะ อ่ะ ถือว่าดีนะ หนึ่งจุดสาม ปกติมันจะ หนึ่งจุดสอง นะคะ อู้ มาดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคน เออ เพื่อความหนัวนะคะ ไปขายก่อน โอ้โห วันละเชียวหกร้อยนะคะ ขายไปเลย ขายให้หมดนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอีเวนต์เนาะ เพราะว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอีเวนต์อะไรนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะคะ ในเกมเศรษฐีเนี่ย นอกจากรอตัวละคร ตรงนี้มันก็ค่อยเข้าสู่แบบ feel อะไรนะ การ์ดตามทันเกาหลีได้ละ การ์ดโหดๆในเกาหลีสมัยเก่าเนาะ มันก็จะมาดังในสมัยไทยอะไรแบบเนี้ย ตาม patch นะ เออ อยากได้เอลิเจมากเลยตอนเนี้ย <laughs> นะ รอเอลิเจอย่างเดียวเท่านั้นฉัน เอลิเจ ไกอา อารยอน อะไรอย่างเงี้ย เออ ความ ความเสลยอะเนาะ <laughs> หุย A บวกออกดีนะคะ ตอนนี้กล่อง A บวกออกเยอะมากนะคะ แต่ A บวกกิจกรรมไม่มาเลย หรือว่าอภินิหาร หนึ่งจุดสาม จะไม่มีจริง มันจะต้องมีจริงสิคะ เออ นะ บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศเท่านั้น ฉันต้องการแค่นี้จริงๆนะคะ มันก็เก๋อยู่นะ เออ การดักลงดักวาร์ปเนี่ย ไปต่อ เรามีเท่าไหร่น่ะ เรากดไปสองรอบ เอ๊ะ เรากดไปกี่รอบ เรากดไปกี่รอบแล้วนะ อ่า กดไปกี่รอบอะอันนี้หนึ่ง ก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งใช่ไหม เอ๊ะ กดไปร้อยหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนนี้เรามีหมื่นสี่สามสี่แปดใช่ไหม บวกก่อนหน้านั้นอีกประมาณร้อยหนึ่งละกัน อาจตีไปประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นร้อยห้าสิบไม่เป็นไร เรามีเพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะ สี่สิบแปด เนาะ แต่นับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ โอเค ตอนนี้เปิดไปละ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเสียเท่าไหร่ ฉันตั้งงบไว้ที่ หกพัน ละกัน อืม แบบสำหรับจี้นะ ราคาปกติของนาง หรือว่านี่มันหมดเลทแล้ววะ ทำไมมันดูไม่ออกเลยอะ A ก็ยังไม่มาเลยนะคะทุกคนตอนนี้ น่ากลัวมาก อืม อุ๊ย มาไหม เอ้ย มาแล้วค่ะ A บวกนะคะ หนึ่ง โอเค ฉันอัดไหม อัดนะคะ ฉันกลัวไม่ได้อัดนะคะทุกคน มา มาต่อเนื่องไหมไม่นะคะ เราขาด A บวกอีกเจ็ดชิ้นนะคะ ตอนนี้ขาดอีกประมาณหกชิ้นเท่านั้น เพราะว่าเราเปิดได้มานะคะ A บวกจากของดองนะ เออ แต่ละ และ A ก็คือไม่มาเลยนะ ไม่เป็นไร A บวกก่อนละกัน ตึ๊บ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  อยู่ดีก็มาแบบตกเอยตกใจหมดเลย เอ้ยมาอีกแล้วเธอ สามชิ้นแล้วนะคะทุกคน ฮะสามชิ้นละ สามชิ้นละ มาอีกไหม ไม่มาอุ้ยหนึ่งจุดสามอ่ะเนาะเธอ มันก็เพิ่มมา ตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ปกติมันเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลัคกี้เต็ม ไม่ควรเปิดมาถึงลัคกี้เต็มนะเนี่ย เสียดาย แต้มเกินอ่ะ มันได้เยอะนะ เออแบบสักเก้านี้ก็ควรมากดละ ลืมอีกละ นะ ช่วงนี้ ไม่ทำหุ่น ฉันไม่ได้ทำหุ่นไล่กาด้วยประเด็น <laughs> คือแบบ คือฉันประมวลผลดูนะ จากที่แบบนะ อุ๊ยได้เอ คือค่าทำมาก็คงไม่ได้ใช้ เพราะฉันชอบหมวกไทเทมากกว่า ถึงมันจะ อะไรหุ่นไล่กามันดีนะคะ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี แต่ว่ามันดี มันดีแบบดีมากเลย แต่ว่ามันจะต้องขาดในเรื่องของการป้องกันไปอะไรอย่างเงี้ย สู้แบบ เออ ฉันตายเธอตายมาสิ อะไรอย่างเงี้ย เออ เธอไม่ตายฉันก็ตาย สู้กันให้ฆ่าตายกันไปข้างหนึ่งเลย หุ่นไล่กาอะไรอย่างเงี้ย มันเล่นเกมเร็วอะเนาะ สำหรับพวกตัวเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย หมวกไทเท แต่ว่าก็ก็หมวกกันมันก็ดีนะ อุ๊ย แมวมาสองอัน อุ๊ย ไอ้บอกออกต้องสองกล่องแน่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหุ่นไล่กามันมีอีกเวอร์ชันนะคะ จะมีแบบ โดนหุ่นไล่กากันวิกนะ เออ ฉันรอแบบนั้นมากกว่าอะไรแบบเนี้ย มันดูใส่ได้หลายตัวไง เออ มันดูเก๋ดี หุ่นไล่กานี่มันเฉพาะตัวที่มีแบบความหมวกไทเทอยู่ในตัวอยู่แล้วอย่าง อ่า นาโอมินี่ก็ได้นะ ถือว่าได้อยู่อะไรเงี้ย แล้วตัวที่เหมือนแบบมีหมวกไทเทในตัวมันไม่ค่อยมีไง สำหรับเซิร์ฟเราอ่ะ เออ มันหายากมากนะ หมวกไทเทมันก็เลยดูแบบ เออ ดูมีความจำเป็นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม หุ้ย สามกล่องไม่ออกเลยเหรอ สามกล่องหนึ่งจุดสาม หน่อย มันเกินไปไหมบางที เมื่อกี้สามกล่องอ่ะ หนึ่งจุดสามเลยนะ คุณพระ โอ้โห ลดนะ แต่มันก็เหมาะกับเอลิเซ่นะ หุ่นไล่กาเนี่ย เพราะเอลิเซ่มันมียกเว้นนะครับมันทาง <laughs> ถ้าเวลามันแปลงร่างนะ นั่นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวอนาคตมันก็มีความสามารถคำสาปป่วนเยอะนะ ไม่รู้ว่าพี่ไทยเขาจะมีแบบเออการดีบง debuff อะไรเพิ่มเข้ามาไหม ตอนนี้การ debuff เรามีแค่หมัดปืนเพชรนะ เออ กับบางตัวที่สามารถต้านทานการ การ debuff ได้อะไรอย่างนี้ หลังๆ debuff มันโหดมากเลยนะเธอ เกมเศรษฐีอะ มันเล่นกับ debuff เยอะ ตัว debuff มันก็เลยเก่ง อืม แล้วคือเงียบปิงเลยเหรอ หมดไปเท่าไหร่ละ สองพัน อืม โอ้ สองพันแต่ถือว่าครึ่งทางอยู่นะ เออ ถึงฝันอยู่นะ ได้สามปะ ประมาณสามชิ้นเมื่อกี้ ตอนนี้เราขาดอีกประมาณห้าใช่ไหม เออ A เราขาด A น่าจะขาดเยอะอยู่แหละ A เราต้องเก็บตั้งประมาณสิบ เอ็ดนี่ สามสี่สิบสอง อะไรอย่างนี้ เฮ้ยมาไหม ไม่มาเลยว่ะเดี๋ยวต้องออกไปดูแล้วก็รีด้วยนะคะ จะได้รีแบบอืมเอ้ยออกไหมโอ้โหสองกล่องไม่ออกเลยหรอเวอร์เกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะต่อนะจ๊ะ แบบว่าฉันจะปิดน้อยๆกับเขาบ้างไหมสี่สี่พันแล้วเนี่ยจะสี่พันแล้วนะ โอ้โห ยังไม่ได้ครึ่งทางเอ้ยยังไม่ปิดเลยเนี่ย แรงนะระบบแม่งตรวจสอบดือ ฉันว่านะ A ฉันไม่ออกเลยอ่ะเธอทำไม A ฉันถึงไม่ออกเลยวะ ใช่ไหมอันนี้คือ A ไม่ออกนะไม่ใช่ว่า A บวกไม่ออกนะ A ก็ไม่ออกแต่ตอนเนี้ยสภาพชีวิต ไหนดูหน่อยซิ เนี่ยเราขาด ตั้งเท่าไหร่นะหกเนี่ยอันนี้ก็ขาดอีกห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 มดเลยแฮะโอ้โห ถ้านับถูกปะวะสองสี่แปดใช่ไหม อืม ไม่มาจริงๆแฮะ อย่างนะฉันยิ่งโดนพวกนั้นมาสาปว่าให้ฉันปิดหมื่นหนึ่งนะหน่อย สภาพ เป็นบัตรเชิญด้วยนะประเด็นเอามาก็ไม่รู้อาจจะได้อุ๊ยมาไหมมาไหม ไม่มานะจ๊ะ อ่อย มาไหมไม่มาค่ะทุกคน อ่อย ไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ เปิดเปิดไปนะคะทุกคน เปิดไปเลยมาแล้วมาแล้ว A A บวกล่ะ A บวกขาดจะตั้งห้าชิ้นเลยนะ ไปไหนหมดวะ เฮ้ย มาไหมไม่มา แต่ A มาไม่ก็ดี มาไหมไม่มานะเธอยังไม่ครึ่งทางเลยอะ มาไหม ไม่มาหนึ่งหนึ่งจุดสามชั้นสภาพมาไหม ไม่มาแล้วหนึ่งจุดสาม สภาพหนึ่งจุดสามเธอหมดตอนนี้เราหมดไปแล้วนะคะสี่พันนะโอ้เหลือหมื่นแล้วนะเห็นไหมทุกคนคุณน่ากลัวมากตอนนี้ Oh my god I'm you know my savage เวอร์ น่ากลัว นี่ฉันอุตส่าห์ไปขุนอะไรนะลูกบาศก์เพชรที่หอมไม่มากดเปิดหมดเลยนะ ช่วงวันสองวันก่อนนี้นะเออหอมลูกบาศก์เยอะมากจนลูกบาศก์แบบจะหมดอายุอะต้องรีบเอามาอุ๊ยได้อีกเละดีมากลูก ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยน่าจะใกล้ครบละ A โอเคเราไปดู A บวกดีกว่านะอันนี้น่าจะของจริงอยู่ ขาดอีกตั้งห้าเนี่ยจะออกตอนไหนวะคืออย่างน้อยมันควรพันละหนึ่งเว้ยฉันตั้งเป้าไปหนึ่งพันแบบหนึ่ง A บวกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ไง มาแล้วโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่เนี่ยโกโกวาเขาไม่ซื้อนี่ตาเนี่ย <laughs> อ่ะมาไหมไม่มาเราสี่อันแล้วตอนนี้เราขาดอีกสี่อันเท่านั้นมาไหมไม่มานะคะอุ๊ยมันเริ่มมาแล้วว่ะ มาไหมลูกจ๋าไม่มาชุดโกโกวามาเลยเนี่ยไม่มาแล้วหนึ่ง โอเค A น่าจะครบละตอนนี้น่าจะเกินด้วยแหละ เอามาลุ้น A บวกแล้วกัน A บวกมาไหมจ๊ะเธอกว่าจะออกดูดิเราห่าง A บวกมาเท่าไหร่เนี่ยหลายพันอยู่นะ ไม่ออกเลยเหรอ คือหนึ่งหมื่นไม่ออกมาอยู่จริงหรอเหมือนเปิดองค์เมียวหนึ่งร้อยใบไม่ออกอะนะ มาแล้วว่ะ เออเท่าไหร่วะห้าละเหลืออีกสาม อีกสามเท่านั้น ลืมดู ลืมดูนี้เลย ลืมดูลัคกี้ละโอ๊ย เอาเอครบแล้วตอนนี้อุ้ยมาแล้วอุ้ยชุดโกโกวาที่ดูอยากได้มาแล้วเอบวกเธอเฮ้ยออกรัวๆเลยว่ะ อภินิหารนี่เท่าไหร่แล้ววะเธอ หกไหมขาดอีกสองป่ะพวกเธอว่าขาดอีกสองไหม ฉันว่าขาดอีกสองพวกเธอว่าไง เออ เฮ้ยมาว่ะ โกโกวาไหมล่ะเธอ แรงนะแต่ก็เก้าพันแล้วนะ ก็เสียเยอะอยู่นะเนี่ยกี่พันแล้ววะจะ เอ่อห้าพันใช่ไหม อืม อุ้ยแรงอ่ะ วิมารัวๆเลยว่ะขอกดอีกสักห้าสิบวิ ไหนดูก่อนมันเหลือเท่าไหร่ เหลืออีกสองนะคะทุกคน เอามาอีกแค่สองชิ้นเท่านั้นมาดูว่าจะหมดที่ตรงไหนออกไหม หนึ่งจุดสามเลยนะ เออ อุ้ยเมื่อกี้ได้ลัคกี้ดีมากเลย ถือว่าดีมากนะคะ มาไหมโอ้ยนี่ทองนะคะ มาไหมอุ้ยกล่อง A บวกออกดีมาก นะทุกคนจะบอกให้ อีกสองชิ้นเท่านั้น สองชิ้นเท่านั้นค่ะ มาเลยไม่มา ไม่มานะจ๊ะเออ แบบนะขายก่อน มันขัดอารมณ์จริงๆเลยเฮ้ยนางพวกนี้ สภาพชีวิตนะ หน่อย ขายให้หมด โมโห ต่อนะคะอีกแค่สองชิ้นเองอะ ออกเถอะขอร้องเหลือไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะกว่าจะหอมเพชรมามันไม่ใช่ง่ายๆนะ โชคดีไม่ค่อยขยันเล่นด้วย มาไหมมาอีกไหมจ้ามาอีกอันสักอันนึงโอ้ไม่มาเลยแต่เอบวกออกดีมากเลยนะ กล่อง A บวกอะ ติ้ว เก้าพันแล้วนะคะตอนนี้ เราอ่ะเปิดอีกเปิดอีกกล่องหนึ่ง ปุ๊บมาไม่มานะคะอ่ะหมดไปทั้งหมดนะคะตอนนี้ ห้าพันสี่ร้อย แล้วนะ ห้าพันสี่ร้อย แล้วนะทุกคนจังหวะนี้อ่ะ เออ ห้าพันสี่ร้อย แล้วเอาไงเธอ แต่มันก็ใกล้ปิดแล้วนะระวังงบไว้เท่าไหร่ หกพัน ใช่ไหม เราไม่นับเศษสี่ร้อยนะคะ หกพันสี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรนะ เท่าไหร่เนี่ยพันนี้อะมาอีก หนึ่งพัน นะคะมาดูว่าจะออกไหมอีกแค่สองชิ้นเออ ออกไหมจ๊ะไม่ออกจ้า ออกไหมจ๊ะออกไหมออกไหมออกไหมออกแล้วจ้า เลยแค่หนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้นะคะชุดโกโกวานะคะ มาดูว่ามันจะออกไหมอีกอันเดียวออกเลยไหมไม่ออกนะจ๊ะเออ มาจ้า ไม่มา เอามาเลย เอามา ไม่มานะจ๊ะ ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ก็ลุ้นนะเธอ วางงบไปหกพันหรือว่าฉันจะเดาถูกนะ อืม มาไหม มาเปล่า มาไม่ ไม่มานะคะอี ลุ้นน่ะ มาไหม ไม่มานะคะ ทำไมไม่มาล่ะจ๊ะ ขึ้น A บวกเยอะมากนะคะ A บวกดีนะ รอบนี้รู้สึกว่า เออมันดีอ่ะมันออกดีมากนะคะ อันนี้ทอง มาไหมวะ จะมาไหม จะมาตอนไหน ลุ้นนะเนี่ย ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ถูกเปล่าวะ เออ ถูกละ ใช่ไหมวะ ใช่ไหม ดูถูกปะวะ ใช่ไหมสี่ชิ้นนะ สอง สี่ สอง สอง สี่ แปด โอเค ถูกแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องเช็คดูก่อนเผื่อเราดูหงดูผิดนะ มาไหม ไม่มานะคะ ไม่มา มาไหม ไม่มานะ ไม่มานี่สีทอง อะลัคกี้นะคะ ขอเถอะ เออมาแล้วนี่ไง lucky ได้ตั้งสองอันเด้อเธอ อุ้ยเลิศมาก อุ้ยฉันได้ lucky สองได้ของฟรีอีกหนึ่งอ่ะรอบเนี้ย เออ มาซีชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ ชุดโกโกวาคามิซึนิตานะคะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 อย่ากดผิดนะฉันมีแล้วรถบัสอะหน่อย ที่รถบัสเท่าไหร่นะ โหใช่สองชิ้นเองเหรอแรงนะ อืม มาแล้วจ้ามาแล้วลูกจ๋าบัตรเชิญราชาในประเทศที่หนูอยากได้ โอ้ยปิดละโว้ยอันนี้อะไรอ่ะ แลกเปลี่ยนเหรอ อันนี้คือได้รับเหรอ อันนี้แล้วเอามาคืนหนึ่งใช่ไหมก็เท่ากับว่าเราใช้ เราใช้แค่สามชิ้นแล้วเราก็ไปหาอีกสามชิ้นเพื่อมาปิดเหรอ โอ้ถือว่าดีนะอันนี้ดีนะ อันนี้ระบบนี้ดีมากคือว่าเลิศถือว่าให้อภัยแต่ว่า โอ้โหคือมันล่อซื้อกิจกรรมมากแต่ที่กิจกรรมคือต้มเล้งไม่ไหว เออ อันนี้ได้ห้าครั้งเหรอ สี่ห้ายี่สิบโอ้ยสองอันเองโอ้ฉันเปิดไม่ได้หรอแรงมากนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาบัตรเชิญนะคะเพราะว่าเราจะเอาบัตรเชิญตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะอ่ะไปแรก โอ้ไม่เอาจากการดวงไม่เป็นไรขอบคุณมาก <laughs> เอาไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะเออ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกล่องนี้เลยนะคะกล่องนี้มีอะไรนะมีคนได้การ์ดเชิญบัตรฟองสบู่เยอะมากนะคะที่ฉันเล็งๆไว้นะคะก็คือช้างเปร่นๆนะคะซุปเปอร์คาร์น้องเปร่นๆนะแล้วก็เป็นโจรสลัดถ้าออกจะดีมากกล่าบวกเทๆก็ดีนะ เออจะได้ทำอีกหมวกออฟหนึ่งฉันก็อยากได้เหมือนกันเอามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะในนี้เห็นว่าเขาก็ได้ดีกันนะถ้าจะได้แบบซุปเปอร์คาร์เปร่นๆไม่อยากได้เปร่นๆอยู่นานหน่อยแน่ โอ้ จะได้เปิดไม่ครบห้าข้อเนาะได้แค่สิบแปดเอง ว้ายมาแล้วซุปเปอร์คาร์ช้างที่หนูอยากได้เออซุปเปอร์คาร์ที่หนูอยากใช้อุ้ยอยากได้จริงๆด้วยแปลนแปลนอย่าบอกว่าฉันจะได้แปลนแปลนมาสามอันเลยนะไม่ได้อุ้ยแรงมากขอแป้นโจรสลัดได้ไหมรอบนี้ขอแป้นโจรสลัดเออขอเป็นโจรสลัดไปหรอถ้ามันจะออกอย่างนี้หรอก็แบบว่าตามใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม มาแล้ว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 ปัง อุ้ยแป้นอยู่นะแต่เป็นจรวด <laughs> แต่มันก็เป็นอยู่นะแต่มันเป็นจรวดอะ ขออีกนิดนึงขอแบบ เป็นเรือหน่อยนะเออนั่นน้องนะ ขอเป็นเรือนั่นน้องนะ เก็บโต๊ะก่อนนะเก็บโต๊ะก่อนนะ นั่นนั่นนะเก็บโต๊ะก่อนนะเก็บโต๊ะก่อนนะโอ้ยไม่มีโอ้ย หอยแรกได้แค่เท่าไหร่สามอันเองหรอโอ้ยเสียดายอีกสองชิ้นแล้วเราสามารถหาได้จากไหนอีกแม่ เอเนี่ยหือหน่อยแม่ ลายนะ มันลายนะคะหัวหน้าอันนี้หมดเมื่อไหร่เนี่ยดูก่อนนะเธอ หมดวันที่สี่เดือนสามนะคะ เตรียมวันที่สี่เดือนสามต้องเด็ดแน่นอนเลยอย่าบอกว่าจำเดือนจะมาวันที่สี่เดือนสามเลยนะ เออวันที่สี่เดือนสาม เดี๋ยวดูหน่อยดิวันที่สี่เดือนสามคือวันศุกร์พรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้วันไหนพรุ่งนี้วันศุกร์วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม วันโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ก็อีเวนต์ก็จะรันมาถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งค่าอีเวนต์มาพรุ่งนี้แล้วก็อุ๊ยตัวละครใหม่มาอาคารหน้าแน่นอนเลยอะ ใช่ไหมยาวถึงวันที่สี่ว่าวันศุกร์จะเป็นตัวละครอุ๊ยอันนี้ต้องเดานะคะว่ามันจะหมดแล้วนะคะนี่ว้าย login ครบแล้วหรอ เฮ้ยเลิศมากอืม อ่ะไหนๆก็มาแล้วนะให้มันจบในคลิปเดียวเลยกันนะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแพ็กการ์ดละกันขี้เกียจไปทำอ่ะ อ่ามันจะดูแบบแยกย่อยเกินไปอันไหนๆก็มาแล้วมาดูดีกว่าว่าแพ็กการ์ดเดือน login รอบนี้มันจะได้อะไรนะคะทุกคน เฮ้ยเรามาเปิดให้หมดนะคะสำหรับคลิปนี้ไหนดูหน่อยซิ เธอว่าได้อะไรเขาได้อะไรกันนะการ์ดน่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะอืมอ่ะมามามาเริ่มที่แบบ top สิบ top ห้าโอเคเอาจากบนมาล่านะคะการ์ดเว็บเดือนมกรานะคะสุดฮิตอ่ะกดไปเลย หนึ่งตาด โอ้ แรปเปอร์อ่ะ top สิบแบบตัดตัชไปเลย โอ้จันเจ้าตัชมากหน่อยแน่อ่ะ top แปดแบบตัชไปหนึ่งแมตช์ เกตหนึ่งปะเกตหนึ่งโอ้โห ไหน top ห้าดูหน่อยสิ ขอเป็นซิดได้ไหม เอาดักมิวหัวคลินหนึ่งโอ้ my god เออเอาสินะน้ำพวกนี้ลายนะหน่อยแน่เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเธอมันลายมากเลยนะเนี่ยโอ้เอ้ย นะ มีนานี่เป็นอะไรเมษาตัวที่เหมาะกับเมษาหรอ เออเมษาอุ้ยถ้าอุ้ยถ้าเอลิเซ่มาเดือนเมษาพอดีเป๊ะเลยนะเพราะเอลิเซ่มี skin ชุดว่ายน้ำนะ เออหรือว่าเอลิเซ่จะมาเมษาวะแล้วมีนาก็เป็นกรเออลดเหมือนกันนะ <laughs> เอแล้วอาร์เทมิสไปไหนนั่นสินะคะทุกคนแล้วเจอาร์เทมิสเขาไปไหนนะอืมอันนี้มีการเคลื่อนย้ายนู่นนี่นั่นอ่ะโอเคนะคะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ อ่าจี้เครื่องรางนะคะบัตร อ่าไปไหนละไปไหนแล้วนะ บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศนะคะทุกคนที่สุดนะก็ได้มาครอบครองแล้วนะ หลังจากที่ฉัน ว่าอยากจะทำมาตั้งนานแต่หกสิบแปดทำไมไม่เจ็ดสิบนะทำไมเข้าใจทำไมไม่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคมากนะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรละกันอย่างน้อยก็ หกสิบอัพก็หวังผลได้นะคะหกสิบอัพ อันนี้มันอะไรห้าสิบห้ากับห้าสิบมันก็ยังติดเลยนะ เออก็ว่าไม่ได้นะจ๊ะทุกคนโอเคไปละนะคะสำหรับอีเวนต์นี้อ๋อเราเสียไปเท่าไหร่ลืม อีเวนต์นี้นะคะเราตั้งต้นอยู่ที่นี่ลบแปดหนึ่งเก้าแปดนะคะ ก่อนแปดหนึ่งเก้าแปดนะคะ เท่ากับเสียไปทั้งหมด หกพันสองร้อยห้าสิบ นะคะเพชรนั่นเองเนาะสำหรับ อ่าบัตรเชิญปาร์ตี้นะคะอันนี้ก็น่าสนใจนะฉันอยากได้อันรอรอบหน้าละกันเผื่อมาอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวเราก็ค่อยๆตามเก็บไปทีละชิ้นนะคะทุกคนอันที่มันดูแบบใช้ได้อันนี้ดูใช้ได้นะอันนี้ก็ดูใช้ได้เหมือนกันเออสำหรับพวกรีชาร์จนู่นนี่นั่น โอเคไปแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละมาใช้เพชร หกพัน อุ้ยเหมือนที่วางไว้เลยว่าตีไป หกพัน นะเออ เนี่ยเห็นไหมพวกเธอ โอเคใครอะไรนะ เปิดยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะค่ำคืนนี้อีกยาวไกลเจอกันในอีเวนต์ใหม่นะคะบ่ายโมงนี้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนอันยอง